อะไรนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พร้อมนะครับ
สงขลานี้นะครับไปได้ไกลถึงทั่วประเทศแล้วนะครับ สามดาวกับสี่ดาวเออขออภัยครับสี่ดาวกับห้าดาว ต่างประเทศสนใจมากซึ่งต้องบอกว่าผีเสื้อที่ออกเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและก็ท่านรอง
ได้ไหม
ขออนุญาตท่านผู้ว่าสักครู่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้นำส่งให้กับสำนักงานจังหวัดในวันที่ยี่สิบและท่านนายกเหล่ากาชาดครับก็สามารถมาถ่ายรูปได้ที่แบนเนอร์ผ้าไทยใส่ให้สนุกของเราที่ได้เตรียมไว้แล้วนะครับ
นิดนึงนะครับ สวยครับ
ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าทุกท่านได้ร่วมกันสละและก็ทำความดีเก้าสิบพรรษาสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ
โอเคครับ
ผีเสื้อบินนะครับ ช่างภาพเก็บภาพดีๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสงขลาจะได้นำไป
ขยับปีกมาหน่อยล่ะ
ต่อยอดให้กับหลายๆหน่วยงาน
Yes ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งครับนักร้องครับตรงตรงเราจะเริ่มการประกวดครับ
เชิญนะครับ ประชาชนทั่วไปนะครับที่ประดิษฐ์นะครับของจังหวัดสงขลานะครับท่านจะร่วมกิจกรรมกับเรานะครับท่านก็สามารถ
ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสงขลาค่ะ
พี่ชัยก็กบุญครับปลัดอบตนาว่าอำเภอจันนะจังหวัดสงขลาการต่างๆภาคประชาชนแล้วนะครับเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาแล้วนะครับ
หากท่านใดที่ ไม่สะดวกนะคะ
ไม่สะดวกมา
แล้วก็อยากจะดู